เสียทุกกรณีนะ 7 รองนะ7 รองนะต่อว่า7 รองนะ7 รอง7 รอง7 รอง รอราคาดีเล่นดำ ดำต่อแปดดำต่อแปด แปดรองแปดรอง เบอร์แดงเลยเบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง เบอร์แดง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 ราคามาซะเบอร์แดงนะราคามาซะเบอร์แดง เบอร์แดงเลยเบอร์แดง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  เบอร์ดำแล้วนะเบอร์ดำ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  เบอร์ดำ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  เบอร์ไหนเบอร์กันเลยนะเบอร์ไหนเบอร์กัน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 นะ เบอร์แดงแปดรองนะเบอร์แดงแปดรอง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  ไอแดงเต็มไป เบอร์แดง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  หัวรองลบมาเป็นตอลานะพี่นะหัวรองลบมาเป็นตอลานะ ไอแดงอัดได้ต่อไอ้ดำควรแล้วมาไอ้ดำจุกดำก้มดำอัดดำต่อไปดำต่อไปแล้วก็เบอร์ตรงจะได้พลิกว่า พลิกลบมาวัดตรงกันนะพลิกลบมาวัดตรงกันนะ แดงต่อเก้า ไอ้ดำก้ม แปดรองละแปดรองแปดรอง ไอ้แดงต่อดำร้อยมาดำอัดดำต่อดำจ้อนมา เบอร์ดำลาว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  เบอร์ดำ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 ดำต่อดำต่อดำต่อ ดำต่อเก้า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 ราคากำมาดำต่อ19แล้วนะราคากำลบไปเยอะแต่ตัวต่อแล้วนะไม่ได้ราคากำลบไปเยอะตัวต่อแล้วนะ เก้ารองลาวเก้ารองลาวราคามัวบ้าอะไรอยู่นี่ เอาเก้าต่อแปดรองเก้าต่อแปดรองเก้าต่อแปดรอง ราคาลบมาเยอะตัวดำแล้วนะราคาลบมาเยอะแต่เสื้อโดมเสื้อโดมเป็นตัวต่อนะหุ่นเส้นเป็นตัวรองนะหุ่นเส้นเป็นตัวแดงหุ่นเส้นเป็นตัวแดงเสื้อโดมเป็นตัวดำ เสื้อโดมนี่คายโคเชมอสั่งลุยนะหุ่นเส้นนี่คายโคลุกไม่ปลายหน้า จะรองนะแปดต่อละแปดต่อจะรองแปดต่อจะรองตัวดำนี่แหละพอเขาจนนี่สูงยาวเลยนะพี่นะสูงยาวเลยนะ ตัวแดงนี่ต่ำสั้นนะต่ำสั้นนะแต่ว่าเข้าดีนะตัวแดงนะ ราคานี่โยจะดำนะดำแปดต่อนะดำแปดต่อนะดำแปดต่อนะ แปดมีต่อมีรองเด็กทิ้งไป ตัวแดงมันเล็กนะพอเขาจะเลยตัวแดงมันเล็กนะพี่นะ เล็กว่าไม่หนาวันนี้ต้องหนาเรียบร้อย เอาไปเล่น เล็กว่าไม่หนาวันนี้หนาด้วย
7 รอง 7 รอง 7 ถึงเขาจะลอง 7 ถึงเขาจะลอง
7 ครึ่งต่อจะรองลา7 ครึ่งต่อจะรองราคาโยที่ตัวดำนะราคาโยที่เสื้อโดมนะพี่นะ
ถึงเขาจะลอง 7 ถึงเขาจะลอง ดำต่อจะถึงจะลองดำต่อจะถึงจะลอง
ดำต่อ 7 ครึ่ง 7มีเรียกร้องนะดำต่อ7 ครึ่ง 7มีเรียกร้อง
7 ลองครับเอาแดงรับไป
เวลาชนกระพานไป 4 นาที
แดงติดจนแดงติดจน
ตัวแดงอัดแดงก้มแดงจี้ไปไอ้ดำก้มไอ้แดงยก
เองนะ
ตัวดำเลยว่าทำได้ด้วยทำได้ดีว่านะจังหวะนี้นะ7 ต่อเลย7 ต่อ7 ต่อ7 ต่อ
ดำต่อ 7 ดำต่อ 7
ดำต่อ7 ดำจุกดำตุกดำจุกดำต่อดำต่อดำก้ม
ก้มไปกัน
แกรั่วแกรั่ว7 ต่อเลย7 ต่อ
ดำต่อ
ราคาไล่ไปดำตกเลยนะราคาไล่ไปดำตกเลยนะ ไอ้แดงจีแล้วมาไอ้ดำจุกดำอัดดำต่อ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 แกรั่วแกรั่วไอ้ดำอัดดำต่อไปนะดำต่อดำต่อดำต่อแรงติดรั่วไอ้ดำก้มกันนะ ต่อตรงข้าวต่อเลยดำต่อตรงข้าวเลย
ตามที่รองสองต่อที่รอง
เซ่ไอ้ดำต่อดำต่อแดงร้อยแล้วมาหัวตรงเราหัวตรงเราตัวดำก็โบ้ย ตัวแดงตกมรสุมของตัวดำนะจังหวะนี้ตัวแดงตกมรสุมของตัวดำนะ ดำต่อเซ่เลยดำต่อรวงเลยดำต่อเซ่เลยราคาไล่ไปดำเลยราคาไล่ไปดำต่อนะราคาไล่ไปดำต่อนะ
ดำต่อที่ดำต่อที่
โนดคุณซึกเล็กหรือว่าไอ้เสื้อเดิมเป็นตัวต่อนะ ต่อว่าต่อเก้านี่ราคาดันรองราคาดันรองแล้วลบมาขึ้นเป็นต่อที่นะตัวลังซาดอุ้มเส้นนะแล้วลบมาดำต่อแล้วนะสมาชิกนะตัวดำเดินอัดเดินตำได้ช่วยมันนะ
ลองเจ็ดตามลองครับ ลองเจ็ดรับตามลอง ลองเจ็ดต่อ
ตัวดำมันใหญ่กันนะใหญ่กันนะ
นะครับคือไอ้เสื้อลง ลองเจ็ดครับลองเจ็ด
ราคานี่3 ต่อเลยนะ3 ต่อ3 ต่อ ราคาไล่มาดำต่อเลยนะราคาไล่ไปดำต่อนะ ไอแดงอันละมาแดงเจนอันละมา ไอดำกลมรับวัวไป
ตามมีเรียกร้อง ลองเจ็ดต่อตามลอง
สามมีเด็กรองลานะสามมีเด็กรองลานะ
ตามลอง ลองเจ็ดต่อ ลองเจ็ดครับ
สามมีรองนะสามมีรอง ดำต่อ2 7 3รองลานะดำต่อ2 7 3รอง
ลองเจ็ดตามลองครับ ตัวดำในโนดคุณซึกเล็กหรือว่าเสือโดมนะครับของนายหัวตามตามตบนะครับกายโกเจมอตั้งลุย ตัวแดงตัวรองกำลังชาติคุณเส้นนะครับกายโกเด็กน้องไม่ตายหน้านะครับ
รองเจ็ดต่อรอง
ตัวปกเต้าดำต่อต้องยัดมาตามรองนะครับ
ดำต่อ2 7 3รองนะดำต่อ2 7 3รอง ไอแดงอัดมาหน้าแล้ว สามมีเด็กรองมั้งนะสามมีเด็กรองมั้ง ไอแดงอัดมา ปลามาเลี่ยมมาไอแดงไอดำก้มอัดมา ไอดำอัดมา2 7ต่อนะ2 7ต่อนะ3รองนะ3ต่อ3ต่อ3ต่อ
ต่อต้องยัดมาตอนนี้ครับ
รองเจ็ดต่อรองรองเจ็ดต่อรอง
รองดำต่อต้องยัดมาตามรอง
2 7ต่อ3รอง2 7ต่อ3รอง
รอง
ไอ้ดำก้มมาเล็กน้อยละ ไอ้ดำจุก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 วะดำจุกดำก้าวกลางดำจุก ตัวดำจุกดำก้าวกลาง ดำจุกดำต่อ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 ไอ้แดงเวียงวัดมา
รอง
ไอ้ดำก้มไม่ไอ้แดงวิ่งแล้วไป
รองแต่มัน
ปลายไอ้ดำก้าวกลางเราดำจุกดำก้าวกลางวัดตรงเรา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 
กลางมีต้องจะต่อตามรองนะ
สามรองนะตัวแดงเก้าจิกนะเก้ากลางสายจิกนะตัวแดงเก้ากลางสายจิกนะ
รอง
สามมีเด็กรองนะสามรองสามรองสามรอง ดำต่อ2 7 3รอง ไอ้ดำต้อยไอ้ได้ไอ้ วาบเลยวาบเลย2 7รอง2 7รอง เซ่รอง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 
ต้องเก้ารองเลยนะต้องเก้ารองเลยนะ มีอาการได้เห็นกันแล้วกันนะครับ
ตัวดำมีต้อยต้อยยุ่นยุ่นเล็กหน่อยไหมอ่ะ
อย่าเมื่อต้องเก้ารองแล้ว ดำต่อต้องเก้ารองเลยดำต่อต้องเก้ารอง
ดำต่อ2 9รองไอ้ดำต่อ2 9รองนะ
ต้องเก้ารองนะต้องเก้ารอง
ดำต่อ2 9รอง
ตัวปกเต้านะครับดำต่อต้องเก้าสี่รองนะครับ
ไอ้แดงตีมไป ไอ้ดำมาเพื่อรอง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  ไอ้ดำจุกดำอัดดำก้มไอ้แดงยกแดงยกแดงอัดไอ้ดำจุกดำก้าวกลางดำยกดำอัดดำต่อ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 ไอ้แดงกวานแล้วมาไอ้แดงต่อแดงต่อแดงก้มแดงอัดแดงต่อแดงอัดแดงก้มแดงอัดไปหัวตรงเราหัวตรงเราหัวตรงเรา อารองเลยอารองอาร รอง 5 รอง 5 รอง 5 รอง
ต่อรองดำโตมารองดำโตมารอง
ถึงครับถึง
ราคาขึ้นมารองนะ
6 ต่อ 5 รองนะ6 ต่อ 5 รองนะ
โตดำโตรองนะ
ถึงรองครับต่อถึงรอง
อกการลงแล้วอกการรองแล้วอกการรองแล้ว
อกการองเลยนะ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 
ได้ครับ
6 รองเลยนะอกการองเลยนะอกการองเลยนะ ราคาดันรองมาแล้วนะราคาดันรองมาแล้วนะราคาดันรองมาแล้วนะ ตัวดำจุกตัวดำก้าวกลางเราดำจุกดำต่อดำต่อดำต่อ ไอ้ดำจุกไอ้ดำต่อ
ต่อเราดำโตการองดำโตการอง
ตัวแดงเหี่ยวมาตัวแดงเหี่ยวลงตัวแดงเหี่ยวลง
ถึงดำต่อ
ตัวแดงเหี่ยวลงนะตัวแดงเหี่ยวซึมนะ
ถึงต่อดำต่อ มีต่อ
แดงเหี่ยวมานะแดงเหี่ยวมา
แดงเหี่ยวลงเหี่ยวมากครับ
ราคาดำนะราคา105ต่อเรานะ
ต่อเลยครับดำต่อ
ต่อแล้วนะต่อแล้วนะต่อแล้ว
เดียวกันนะเดียวกันนะ
ลงมาถึงต่อลง
ตัวแดงหลังซ้าย
ไอ้ดำต้อยต้อยแล้วนะดำต้อยต้อยแล้วนะ ไอ้ดำต้อยต้อยแล้วนะ
รอง
ถ้าบังได้บังเลยนะบังได้บังเลยนะ ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
ดำต่อเรา ตัวดำเราไม่ยอมนะอย่าตกใจครับ
ตัวดำต้อยต้อยนะตัวดำต้อยต้อยนะ ดำตัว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 
ดำต่อสี่รองดำต่อ
เฮ้ย
ต่อสี่รอง
ต่อสี่รองต่อสี่รอง
ดำต่อนะดำต่อดำต่อ
ที่รองครับ
ตัวดำนะครับคุณซึกแหลกหรือว่าเสื้อดวมนะตั้งกระเตื้องต่อนะ
ตัวแดงเยียวแล้วตัวแดงเยียวแล้วนะ เซ่ต่อเราเซ่ต่อเราเซ่ต่อเรา
ตัวดำเบาๆนะเดี๋ยวมัวไปแล้ว
ไอ้ดำต่อยเราเฮ้ยไอ้แดงหยุดนะ ตัวดำต่อยยอกนะตัวดำต่อยยอกนะ แดงขี้มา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 
แดงขี้ไปแดงขี้ ดำต่อเดินต่อหน้าเลยดำ
แดงขี้มาราคาเลยมาดำต่อเลยนะราคาเลยมาดำต่อนะ
ลอยดำต่อไปลอย ดำต่อไปลอยดำต่อไปลอยดำ
ดำต่อแป้งนะดำต่อแป้งดำต่อแป้งเอาดำออกประจันดินอยู่เลย กรรมการเป่าสั่งเจ็ดรองไม้
ดำต่อไปลอยดำต่อไปลอยดำ
ดำต่อพันร้อยนะดำต่อพันร้อยดำต่อพันร้อย
โดดขึ้นซึกแหลกหรือว่าเสื้อดมครับหลายโคเจโม่ตั้งลุยต้องไหนว่าตั้งดำต่อ
ตัวแดงเดินตามไป ตัวดำต้อย พันร้อยรองพันร้อยรองพันร้อยรอง เวลาจนป้าไปแล้ว12 นาทีนะ12 นาทีนะ
เดินไปหน้ารองเดินไปหน้ารอง
ไม่ชนะตัวละครั้ง ไอ้แดงนะบอลตองตัวดำนะสมบังครับ
เราต้องมาเรา
ออกมา
ไอ้แดงอัดทิมไปแล้วนะ เฮ้ยดำต้อยดำต้อยดำต้อย เฮ้ยเฮ้ยดำต้อยดำต้อยดำต้อย เจ้ร่องเลยเจ้ร่อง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  ห้าร่อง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  หกร่องนะหกร่อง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  ไอ้ดำต้อยได้ดำต้อยได้ดำต้อยได้ไม่มาหน้านะจังหวะนี้นะ แปดร่องเลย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  เปิดดำแปดร่องนะเปิดดำแปดร่องนะเปิดดำแปดร่องเปิดดำแปดร่อง เบอร์ได้เบอร์กันเลยเบอร์ได้เบอร์กันเลย ร่องราคาได้มาร่องราคาได้มา เบอร์แดงเลยเบอร์แดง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 ไอ้ดำวิ่งเลยดำวิ่งเลยไอ้ดำวิ่งแดงต่อเลยแดงต่อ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 เต้แดงต่อเต้รีบพลิกแล้วล่ะนะวันนี้พลิกแล้วเราพลิกแล้วเราโอ้ไอ้ดำต้อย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 แดงต่อร่องแดงต่อร่องแดงต่อร่องแดงต่อแป้งนะแดงต่อแป้งแดงต่อแป้งแดงต่อแป้ง แดงต่อร่องเลยแดงต่อร่อง แดงต่อบอลมาเลยแดงต่อบอลมา บังบังบังร่องร่องร่องน้ำยัดร่องน้ำยัดร่องน้ำบังเลยร่องน้ำบังเลย แดงต่อร่องบอลมาร่องหัวร่องหัวร่องแล้วสบายจริงหัวร่องแล้วประตูแป้งลายจังหวะนี้นะ สองร่องแล้วร่องร่องแล้วร่องร่องแล้ว ไอเด็กตีไป สองร่องแล้วนะร่องอาร่องร่องอาร่อง อย่าไม่บังนะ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  ติดได้เลยนะราคาแดงตัวเป้งเลยลบมันบังมั่งนะ สามร่องละสามร่องนะสามร่องสามร่องสามร่อง สี่ร่องสี่ร่องห้าร่องห้าร่องไอ้น้ำมาเรา ห้าร่องเราห้าร่อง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 หกร่องหกร่อง บังบอกไอ้น้องนู้บังที่ ราคาดันรองมาแล้วนะราคาขึ้นมารอง17 ล้านนะ ปันเปลือกเซียน เพื่ออะไรถึงรู้วันเลยนะมาจิงก็ตกกับโกนี่เราซ่องโกติดเลยนะ ดำโตแป้งลบมาแดงโตแป้งลบมาขึ้นราคาเบอร์ละนะมาจิง ว่าไม่เทแรงไว้แล้วว่าไม่เทแรงไว้แล้วตกกับวันนี้มัวตัวมันกลัวตอกเลยนะ
เบอร์แดงแปดรอบเบอร์แดงแปดรอบ
เบอร์แดงแปดรองลาวเบอร์แดงแปดรองโตกวันนี้สมาชิก โตกวันนี้ไม่เตะเลยเลยไอ้ดำต้อยต้อยลาวไอ้ดำวัวรุ่งลาวนะไอ้ดำวัวรุ่งนะตัวดำวัวรุ่งนะเฮ้ยวัวรุ่งต่างโกนะจังหวะนี้นะซ้ายขวาต่างโกเลยนะเบอร์ในเบอร์กันแดงต่อแดงต่อตัวดำต้อยต้อยลาวตัวดำต้อยต้อยลาว แดงต่อเจ็ดเลยแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด
แดงต่อเจ็ด รอ
แดงตกละแดงตกแดงตก
วันนี้ไม่โดนเลยพี่
มาเช่เหล็กไหลแล้วสมาชิกตกก็วันนี้ข้าต่อเงื่ออะไรตึงปังวานกันเฟ่ครับอากาศบรรยากาศรวยๆลมพัดปิ้วๆแต่เหือแตกต่างๆตัวมันแหละ
เต็มแล้ว
อกมีร่องนะอกมีร่องนะอกมีร่องนะอกมีร่อง ตัวดำจาดินดำขี้มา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 
ดำกี้ดำกี้ดำกี้
เจ็ดต่อนะเจ็ดต่อเจ็ดต่อนะ ได้ราคาดีๆก็อย่าลืมบังกันมั้งสมาชิกแดงตกแดงตกแดงตก5 รองนกตัว5ต่อเลย5ต่อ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 เลยล็อกกลางต่อที่มาเลย ไอ้ดำเดิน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  ยังนะยังนะยังไม่ได้นะยังไม่กัดยังไม่กัดนะเต่าเลยว่ายังไม่กัดแต่มันกัดยังไม่กัดเจ้า5ต่อ5ต่อเซต่อเซต่อราคา2 5ต่อเลยราคาไล่ไปแดงต่อนะ ไอเด็กทีมไป ไอเด็กทีมไป3 รอง3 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 รอง อ่ะ3ต่อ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 รองอ่ะต่อรองอ่ะต่อรองอ่ะต่อตัวดำเลยว่าต้อยต้อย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 นะตัวดำเลยว่าต้อยต้อยนะ2ต่อเลย2ต่อ2ต่อ อ่ะ2มีต่อมีรองนะ2มีต่อมีรอง2มีรอง2มีรอง2มีรอง เลี้ยวกันเลี้ยวกันจองจองไอ้ดำต้อยเราตัวแดงเดินตามไปเบาๆตัวดำเดินตัวแดงเดินตามไปเรื่อยๆเอายืนจ้องกันเราจังหวะนี้ยืนจ้องกันเราตัวแดงงันไปเลยรัวตัวแดงงันไปเลยรัวนะ ใกล้ได้ราคาดีๆมากระแตงกินร่องกลางกันบ้างนะได้ไหมนะแตงกินร่องกลางกันบ้างนะผมว่าใกล้เยอะตัวดำกันได้แกงกินร่องกลางกันเลยจังหวะเด็กแต่ไม่เจ๊งราคาไม่โรเลยไม่เจ๊งได้เลยนะตะมิกนะ ไอ้ดำเดินแดงได้มาเดียว แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว เด็กมัวตัวไปเลยนะพี่เออ
เอาแล้ว เอาแล้ว
แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียวนะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
แดงได้มาเดียวแดงรอจูมือไปเลยแดงได้มาเดียวแดงรอจูมือไปเลย แดงได้ไม้เดียวนะแดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียวแดงรอชูมือนะแดงรอชูมือ แดงได้ไม้เดียวแดงรอชูมือเลยนะ แดงชนะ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  แดงเป็นควายชนะในเวลา19นาทีนะ19นาทีนะแดงเป็นควายชนะในเวลา19นาทีนะ
แดงว่าร่องครับ
ลังสาดฮุนเซ็นนับหรือว่านายเอียดคายโค ลูกน้องไม่ปลายหน้านับเป็นควายชนะนับชิงเงินเดิมพัน 320,000 บาทไปครองนับรอว่าคู่ต่อไปคู่ที่3เลยนะพี่นะรอว่าคู่ต่อไปคู่ที่3เลยนะ